สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกห้า นะครับ ผมก็มาอัปเดตกันนะครับสำหรับหลายท่านที่ติดตามนะครับในเรื่องของเงินพิเศษ หรือเรียกว่าเงินสงเคราะห์นะครับผมของผู้ที่สูงอายุนะนะครับอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับผมอันนี้ก็มีรายละเอียดนะครับในเรื่องของการโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แจกแจงเรียบร้อยนะครับในส่วนของเงินดังกล่าวเนี่ยก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ก็ได้หรือท่านเนี่ยไปสแกนใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง อี ดี ซี นะครับหรือแอปถุงเงินอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะนะครับสแกนใช้ปกติได้เลยนะครับทีนี้นะครับเรามาดูกันนิดนึงสำหรับนะครับการโอนเงินก็แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับตามที่แบ่งปันไปว่าถ้าผู้สูงอายุนะครับในกลุ่มแรกเนี่ยนะครับมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีอันนี้ก็จะได้รับเงินสงเคราะห์นะครับหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะครับและกลุ่มที่สองนะครับผู้สูงอายุนะครับที่มีรายได้นะครับระหว่าง สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับจนถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีเนี่ยก็จะได้รับเงินสงเคราะห์นะครับห้าสิบบาทต่อเดือนนะนะครับทีนี้ในรูปแบบของการจ่ายนะครับผมก็จะเป็นการจ่ายจำนวนสิบเดือนนะครับซึ่งก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับสิบเดือนที่ว่า แบ่งอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับซึ่งทางด้านของกรมบัญชีกลางก็มีการระบุนะครับในส่วนของการโอนเงินหรือระบุวันการโอนเงินเนี่ยชัดเจนเลยนะครับสำหรับนะครับในส่วนของห้าเดือนแรกนะครับถ้าเราดูนะครับตามข้อมูลนะเขาก็จะมีข้อมูลตั้งแต่ตุลาคมนะครับหกสี่จนถึงกุมภาพันธ์หกห้าอันนี้จำนวนห้าเดือนเลยนะฮะก็จะมีการโอนเงินห้าเดือนที่ว่าเนี่ยนะครับห้าเดือนรวดเนี่ยเข้างวดแรกประจำเดือนเมษายนนะครับนั่นคือวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนหกห้านะเพราะฉะนั้นสองกลุ่มตะกี้นี้นะครับถ้ากลุ่มนะครับที่ได้รับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเพราะฉะนั้นห้างวดรวดก็เท่าไหร่ครับนะห้าร้อยบาทเลยนะครับก็จะโอนเข้าวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกห้า ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมได้รับอยู่ที่ห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นห้างวดก็สองร้อยห้าสิบบาทก็จะโอนเข้าในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับผมก็เตรียมรับกันนะครับสำหรับเงินสงเคราะห์นะครับนะผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับแล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะนี่คืองวดแรกนะครับในส่วนของงวดที่สองนะครับผมก็จะโอนเข้านะครับนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเดือนพฤษภาคมอันนี้ก็หนึ่งเดือนนะครับผมนะวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับก็จะมีการโอนเข้านะครับหนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งกลุ่มเนาะแล้วก็ห้าสิบบาทอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ งวดต่อไปนะครับประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะนะครับผมก็คือ สิบห้า มิถุนายน หกห้า นะครับก็เช่นเดียวกันตะกี้นี้ตามยอดเลยนะครับเดือนต่อมาครับผมก็จะเป็นวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ หกห้า ก็จะมีการโอนเงินเข้าให้เช่นเดียวกันนะครับอ่านะครับเดือนต่อไปครับผมนะครับก็จะเป็นวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับก็โอนตามปกติเหมือนตะกี้นี้เลยนะนะครับแล้วก็เดือนสุดท้ายนะครับผมก็จะมีการโอนเงินเข้าให้วันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกห้า นะครับผมนะเหมือนเดิมนะครับห้าสิบ บาท หนึ่ง กลุ่มแล้วก็ หนึ่งร้อย บาท หนึ่ง กลุ่มนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการแจ้งนะครับในเรื่องของนะครับวันนะที่จะมีการโอนเงินเข้าให้สำหรับนะครับในเรื่องของเงินสงเคราะห์ที่หลายท่านติดตามข้อมูลก็มีภาพประมาณแบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มาอัปเดตกันให้กับทุกท่านได้รับทราบประมาณนี้นะครับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับเมษายนนี้นะครับก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่มีเบี้ยความพิการหรือกลุ่มนะครับคนพิการนะครับผมอันนั้นก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะปกติ สองร้อย บาทในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับอันนั้นก็อย่าลืมนะครับไปทำการตรวจเช็คตรวจสิทธิ์กันนะก็จะเป็นภาพประมาณแบบนี้นะครับผมเอาละนี่ก็เป็นภาพโดยรวมแล้วก็ชัดเจนนะครับผมขอบคุณข้อมูลอีกครั้งครับจากทางด้านของกรมบัญชีกลางที่มีการแจ้งรายละเอียดถึงในเรื่องของการโอนเงินนะครับสำหรับเงินสงเคราะห์นะครับเพื่อจะช่วยยั้งชีพนะแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับซึ่งก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนห้างวดแรกจ่ายทีเดียวนะ ยี่สิบสาม เมษายนเลยนะครับยังไงก็ไปตรวจสอบตรวจเช็คกันนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาอัปเดตภาพประมาณแบบนี้ครับและถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมก็จะมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้นะฮะต้องขอบคุณนะครับในเรื่องของการติดตามนะครับหรือถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมเนี่ยท่านสามารถพิมพ์มาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังได้ใต้คลิปนี้นะนะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ